สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมา กินชาเย็นกับเฉาก๊วยนะครับผม อันนี้เฉาก๊วยผมซื้อมา 15 บาทที่เซเว่นนะครับผม มันเป็นเฉาก๊วยหนึบนะครับผม ก็ราคาไม่แพงนะครับผม และก็ชาเย็นนะครับผม นี่นะครับ พยัคฆ์ชาไทยพร้อมดื่มนะครับผม นี่นะครับผม ก็มาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม โอ้ เสียงดังฟังชัด ตอนนี้เราก็จะทำการเริ่มแกะเฉาก๊วยลงไปในแก้วก่อนนะครับผม นี่นะครับผม บีบลงไปเลย นี่นะครับ ก็แกะลงไปในแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เรามาเริ่ม เปิดตัวชาไทยกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ไปหาลองซื้อมากินได้ที่เซเว่นทุกสาขานะครับผม ทั่วประเทศนะครับผม นี่นะครับ ฟึบ เทลงไปเลย โอ้ ว้าว ว้าว โห ก็ตอนนี้เรามาเริ่มคนกันเลยนะครับผม คนให้เนื้อเฉาก๊วยมันเข้ากันนะครับผม นี่นะครับ ปกติส่วนใหญ่ผมจะชอบกินเฉาก๊วยชากังราวนะครับผม ที่เขาขับรถมาแล้วก็ขายนะครับผม มาตอนนี้ก็คนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เรามาเริ่มลองกินลองชิมมาเลยนะครับผม รสชาติไม่ได้แย่ มันอร่อยเข้ากันอยู่นะครับผม ส่วนพอผมกินตัวเนื้อเฉาก๊วย พอผมกินเนื้อเฉาก๊วยไปก็ มันก็จะรู้สึกเวลาผมกัดเข้าไป มันก็จะนุ่มๆนะครับผม นุ่มมาเลย ก็ไปหาลองซื้อมากินได้เลยนะครับผม โอ้ หมดแล้วนะครับผม นุ่มมากๆนะครับผม อร่อยจนผมติดใจเลยนะครับผม จนอยากเดินไปซื้ออีกนะครับผม พอดีบ้านผมอยู่ใกล้เซเว่นนะครับผม ก็เลยเดินไปซื้อนะครับผม ก็ไปหาลองมาซื้อกินได้เลยนะครับผม แนะนำว่าอร่อยจริงๆนะครับ เนื้อเฉาก๊วยเขานุ่มนะครับผม พอผมสัมกัด พอผมเคี้ยวสัมผัสได้ถึงเนื้อเฉาก๊วยแบบนุ่มละลายในปากมากๆนะครับผม นี่นะครับ เนื้อเฉาก๊วยซองละ 15 บาทนะครับผม ก็สามารถไปหาซื้อที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับผม และบวกกับชาเย็นหรือชาไทยนะครับผม เขียนคำว่าพยัคฆ์ชาไทยพร้อมดื่มนะครับผม กินคู่กับสองอันนี้อร่อยมากๆนะครับผม อย่างที่เขารีวิวกันนะครับผม สรุปว่าเป็นตามความเป็นจริงนะครับผม อร่อย สรุปว่าผมให้ เต็ม 10 เลยนะครับผม หรือเต็ม 100 เลยก็ได้นะครับผม ก็จริงอย่างที่เขารีวิวว่านะครับผม พอกินคู่กับสองอันนี้มันก็จะรสชาติอร่อยมากๆนะครับผม ก็ไปหาซื้อกินกันได้เลยนะครับ ก็โอเคครับผม ส่วนคลิปหน้าอยากให้ผมลองกินอะไร หรือลองเอามารีวิวกับอะไร ลองมากินคู่กับอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อลองมารีวิวกินดูนะครับผม ว่ามันจะเข้ากันไหมนะครับผม แนะนำผมมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ถ้าเกิดทุกคนมีเมนูที่แนะนำอยากให้ผมกินเฉาก๊วยคู่กับเมนูเครื่องดื่มอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ของเขาดีจริงๆ นะครับผม Very good สุดยอด